สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่างดำช่อง Galaxy Phone นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนรีเซ็ตเครื่อง vivo แบบไม่ให้ติด Gmail บางคนล้างเครื่องไปแล้วก็ติด Gmail อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็เข้ามาที่ตั้งค่าครับทุกคน เข้ามาการที่ตั้งค่า แล้วเลื่อนหาบัญชี กดเข้ามา บัญชีมาที่ Gmail คลิกเข้าไปลบ Gmail ก่อน ถ้าเราไม่ลบ Gmail อ่ะทุกคนมันก็จะติด Gmail ถ้าเราล้างเครื่อง อันนี้ทำการลบ Gmail นะครับ ขั้นตอนการง่ายๆ เผื่อคนที่ไม่รู้ เผื่อคนที่รู้ก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ถามว่านำบัญชีออกหรือไม่ แบบนี้อะไรจะลบก็ลบไปเลย ข้อมูลรายชื่อที่เราลิงก์ไว้กับ Gmail เบอร์โทรเนี่ยเราก็ถอนออกไปก่อน หลังจากถอนออกมันก็จะให้ใส่รหัสโทรศัพท์หน้าจอของเรานะครับ เราใส่เข้าไปปุ๊บหายไปแล้วทุกคน โอเค ปิดการซิงค์ไว้เดี๋ยวมันไปซิงค์กับอะไรอีก กดออกเลย กดออกแล้วมาที่ระบบนะทุกคน กดไปที่ระบบ เครื่องช้านิดนึงทุกคน รอ มันหน่วงอย่างนี้แหละ เราถึงจะรีเซ็ตมัน เพราะว่ามันช้า มันไม่ลื่น มันค้างแบบมีแอปมีรูปอะไรเยอะอย่างเงี้ย ถึงเข้าระบบมาแล้วก็มาที่ตัวเลือกการรีเซ็ตทุกคน กดเข้าไป กดเข้าไป เอาใหม่ทุกคนเข้าไปใหม่มันเด้ง ระบบตัวเลือกการรีเซ็ตแล้วก็คืนค่าการตั้งค่ารีเซ็ตทั้งหมด กดไปทุกคน กดรหัสไป ก็รีเซ็ตทั้งหมด ทีนี้รอครับทุกคน รอให้มันเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หลังจากมาแล้วก็หน้าสวัสดีแล้วก็กดเริ่ม ขอตั้งค่าเป็นภาษาไทย กดยอมรับ กดข้ามไปก่อน ตั้งแบบออฟไลน์นะครับทุกคน เพื่อเป็นความว่องไวไม่ต้องใช้เน็ต ก็กดถัดไปก่อน เข้าหน้าหลักครับทุกคน อันนี้ก็ถัดไปก่อนเดินไป กดข้ามไปครับ กดข้ามไปก่อนนะครับ ไม่ต้องติดตั้งอะไรนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าหน้าหลักไปก่อน รอครับทุกคน มาแล้วกำลังโหลด คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ใครไม่มี Gmail ก็สมัคร Gmail ใหม่ไปเลย หรือจะใส่เมลเดิมก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ